เห็นบทแล้วเห็นบทแล้ว
ใช่ตอนนี้เห็นบทแล้วครับผม
บทแค่ อี พี หนึ่งนี่สนุกมากครับ
อ่า
เพิ่งเพิ่งอ่านกันเมื่อวานฮะเพิ่งเห็นกันเมื่อวานแล้วก็มีเออลองลองอ่านให้เข้าปากแต่ละคนบ้างแล้วก็จากที่อ่านแล้วแต่ละทุก
อ่า
ศิลปินดาราที่มีบัตรที่นั่งแล้วนะ
ซีนเนี่ยเป็นซีนที่แบบ
อืม
คะรบกวนเช็คบัตรที่นั่งของท่านแล้วเข้าไปประจำที่
ไม่เหมือนอย่าเล่นกับอนนท์แบบ คนละแบบกันเลยครับ
คนละ feel กัน
ด้านในได้เลยนะ
คนละ feel กัน
ครับผม
คะ
เลย
อย่างพี่เจจะเป็น feel good แบบ comedy มากกว่าครับผมแบบ
ครู่นี้จะเปิดให้แฟนคลับ เข้าไปนะคะ
เรียกรอยยิ้มครับผม
อืม
แอคชั่นเยอะมากฮะผมนี่ต้องเตรียมตัวเลย
อืมอย่างอย่างบทเราเนี่ยอย่างอย่างอย่าง
งานในฮอลล์เริ่มสิบเก้านาฬิกาตรงนะคะ
อย่าเล่นกับอานนท์พอมาเป็นพี่เจตคนกลางมันจะมีพัฒนาการยังไงที่จะไม่เหมือนตัว
โอ้ผมว่า วิวัฒนาการเห็นได้ชัดเจนมากครับเพราะว่า มันมีเรื่องทั้ง เหมือนเหมือนมันใช้ร่างกายเยอะแล้วก็แบบเนื้อเรื่องมันมันเป็นอีกอีก
เออ
way หนึ่งเลยฮะก็อยากให้ทุกคนเราติดตามฮะเดี๋ยวครั้งอื่นเดี๋ยวเรามา
เออฮะ
spoil ใหม่ฮะ
อืม
ครั้งนี้ spoil หอมปากหอมคอก่อน
อ่าอย่าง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 ใหญ่เล่นกับอานนท์เดี๋ยวก็มีบทบาทพอสมควรพอมาเรื่องเป็นของเราเองตอนเนี้ยเป็น
ครับ
part ของเราเองเนี่ย
ที่สุดครับ
ก็รู้สึกเออ
บอกเลยเพราะผมจากที่อ่านแล้วรู้สึกว่าตัวเองต้องเตรียมร่างกายหนักพอสมควรหมายถึงว่าต้องเตรียมเยอะมากจริงๆเพราะว่ามันใช้พลังงานเยอะมากจริงๆจากที่อ่านแต่ละซีนเนี่ย
อ่า
มันฉากแต่ละซีนใช้พลังงานเยอะมากแล้วเราต้องถ่ายตั้งแต่เช้าจนถึงกลางคืนสี่ทุ่มอะไรเงี้ยก็คิดว่าเดี๋ยวน็อกก่อนใช่
อืม อ่าฮะ อ่า
เออความกังวล ไม่มีครับมีแค่เตรียมเตรียมเตรียมตัวให้พร้อมครับเวิร์กช็อปมี ถ้า
สำหรับพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ
ถ้าถ้า
เรียนเชิญเข้าสู่หอประชุมใหญ่
ถ้าเกิด work workshop ที่เป็นเวิร์กช็อปการแสดงมีเวิร์กช็อปเยอะก่อนแล้วแต่ว่า
ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยนะครับ ศิลปินดาราทุกท่านนะครับขอเรียนเชิญ
ซึ่งตอนนั้นที่เราเวิร์กช็อปการแสดงเราได้มีการเตรียมตัว character หรือว่าเตรียมเครื่องมือที่ต้องใช้ในพิเจตแล้วแต่เหลือตอนเนี้ย
เข้าสู่ หอประชุมใหญ่ ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยนะครับ
เราได้บทมาแล้วแล้วก็อ่านบทเรียบร้อยแล้วเราก็เข้าใจทุกอย่างเห็นภาพทุกอย่างชัดเจนมากขึ้น
อีก สิบนาที การประกาศผลรางวัลเกียรติยศคนบันเทิง Nine Entertain Award
ก็คิดว่าไม่ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมากครับเพราะเหลือแค่
กำลังจะเริ่มต้นขึ้นภายใน สิบนาทีนะครับ
เหลือแค่เตรียมตัวให้พร้อมร่างกายต่างๆให้ละเอียดมากพอเพราะว่า
อืม
จากประสบการณ์การที่ถ่ายอย่าเล่นกับนนท์ครั้งก่อนเราเห็นข้อบกพร่องบ้างแล้วก็เอาข้อพวกนั้นมาแก้ไขแล้วก็ทำพี่เจตให้เติบโตมากขึ้นหมายถึงว่าละเอียดอ่อนมากขึ้นครับ
อืม อืมจักรวาลของซีรีส์แพ็กนี้เปิดตัวมาค่อนข้างดีพอมาเป็นเรื่องของเรากดดันไหมกับการทำงาน
เป็นเรื่องของเรา
เอาพอเป็นเรื่องของพี่ของของเราเนี่ย
เรียนเชิญศิลปินดาราทุกท่านนะครับ
กดดันไหม
กับความ
อีก สิบนาที
กับความสำเร็จที่เรื่องอื่นทำมาอะไรเงี้
งานประกาศผล
อ๋อ
ยเออ
รางวัล Nine Entertain Award จะเริ่มต้นขึ้นนะครับขอเรียนเชิญเข้าสู่หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยนะครับ
เรื่องความกดดันเรื่องนั้น ก็ เชิงว่าไม่ได้กดดันครับแต่ว่ามีมีเป้าหมายไว้เพราะว่าเรามีความหวังเหมือนกันอะไรเงี้ยฮะเพราะว่าการจะทำอะไรบางอย่างเราก็ต้องมีเป้าหมายหรือว่าโกของมันไว้ฮะก็อยากให้เป็นไปตามที่ตั้งเป้าหมายไว้ครับ
เออ เออ อืม
ก็กดดันไหมก็จริงๆก็ไม่ได้กดดันมากครับผมแต่แต่ก็อย่างว่าก็เราก็หวังแหละว่ามันจะมีแบบมีคนชอบมีคนชื่นชอบเราแล้วก็ทำให้เราเติบโตมากขึ้นก็ก็หวังแบบนั้นมากกว่าไม่ได้หวังว่าจะเทียบเรื่องอื่นได้ไหมอะไรแบบนี้ไม่ได้คิดแบบนั้นครับผม
จริงๆกับเพื่อนๆในค่ายมีโอกาสคุยกันบ้างไหมเรื่องการทำงานเรื่องอะไรเรื่องความสำเร็จของแต่ละคนที่ได้มาประสบมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่า
จริงๆก็คุยคุยกันตลอดครับว่าก็แต่ละคนก็แนะนำแบบ แนะนำกันแบบใครเก่งด้านไหนก็แนะนำแบบแบบนั้นครับผม
อืม
ส่วนมากแต่ละคนก็แยกย้ายทำงานไม่ค่อยได้เจอกันเท่าไหร่ครับว่าแต่ละคนคิวไม่ตรงกัน เพราะช่วงนี้ก็ก็อย่างเช่นพี่แม็กนัทก็ถ่ายดื้อเฮียแล้วฮะก็ไม่ค่อยได้เจอซีนิวก็เพิ่งเจอกันวันนี้แหละครับ
เออ
จริง
แล้วเตรียมเตรียมอันนี้เปิดเปิดกล้องเมื่อไหร่คะ
ๆอันนี้เดี๋ยวรอรอประกาศอีกทีครับ
ใช่ครับผม
แต่แต่พอเห็นบทต่างๆ ทุกอย่างเริ่มมาแล้วก็ไม่น่าจะผมแต่เห็นว่าแววว่าประมาณกลางๆเดือนหน้า เพราะว่าต้นต้นเดือนเรามีมีไปเกาหลีครับใช่ใช่ ก็น่าจะหลังจากนั้นเป็นต้นไปครับเออตอนนี้ผลงานของเราก็มีพี่เจตคนกลางครับ
ครับผมก็รอถ่ายอยู่ครับผมก็แล้วก็จะมี The First Love Manual ครับผมซึ่งเป็นซีรีส์เกาหลีครับผมก็จะไปถ่ายทำประมาณเดือนแปดเดือนเก้าครับผม
ก็คือไปหาที่ทำที่เกาหลีเลย
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เราเตรียมความพร้อมยังไงบ้างคะไปที่นู่น
อ๋อไอ้ที่เกาหลีตอนนู้นเราเราคิดว่าเดี๋ยวเรา
ศิลปินดารานะครับเรียนเชิญเข้าสู่หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยนะครับอีกห้านาที
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเตรียมความพร้อมหลังจากที่ถ่ายพี่เจตเสร็จเหลือเวลาเท่าไหร่เดี๋ยวเราอัดอัดช่วง
งานประกาศผลรางวัล Nine Ten Award กำลังจะเริ่มต้นขึ้นนะครับ
นั้นเพราะว่า เพราะช่วงนี้เราต้องมันมันการแสดงคนละแบบกันด้วยฮะวิธีเล่นก็คนละแบบ character คนละแบบก็คิดว่าตอนนี้เราโฟกัสกับพี่เจตอย่างเดียวเลยครับ
พี่น้องสื่อมวลชนนะครับเดี๋ยวเราจะจัดให้สัมภาษณ์ในช่วง
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ไปทางเกาหลีร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ระหว่างงานนะครับ ขอเรียนเชิญเข้าสู่หอประชุมใหญ่